วันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำระบบกันย้อนให้ดูกันนะครับว่าเซตยังไงนะครับกับเครื่องโซฟา 5K นะครับตัวนี้ มาดูกันนะครับที่หน้าเครื่อง ตอนนี้เครื่องผลิตอยู่ 3.6 นะครับประมาณนี้ 3.5 3.6 นะครับ เข้าเมนู แล้วก็ เลือกไปที่ Setting นะครับ 1 เลย กด Enter ไป ลงมาที่ 17 17 ตัวนี้นะครับ Enter เข้าไป มาให้ใส่ password 0001 นะครับ แล้วก็เลือก Enable เปิด เลือก CT Mode แล้วก็เลือกให้การย้อนเป็น0เลยนะครับ ตรงนี้คือเอาไว้สำหรับตั้งว่าเราอยากให้มันย้อนเท่าไหร่ได้นะครับ ให้เป็น 0.00 kV kW Enter เรียบร้อย ทีนี้ระบบก็ทำการ ผลิตไฟเท่าที่จ่ายเท่าที่โหลดใช้ในบ้านแล้วนะครับ โอเคครับ อันนี้พอเปิดระบบ กันย้อนนะครับ มันก็จะเดินหน้าอย่างนี้เลย นะครับ อันนี้เปิดแอร์ 18,000 อยู่นะครับ สังเกตว่ามิเตอร์ไม่หมุนเลยนะครับ โอเคครับ